สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่
โหนี่นั่งบำรุงผิวแต่เช้าเลยนะครับ
แน่นอนสิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอรี่รอพี่แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าพี่ลืมครีมบำรุงผิวมาแป๊บเดียว
เดี๋ยวพี่ ปกติแล้วถ้าใช้เซรั่มแล้วต้องใช้ครีมบำรุงผิวอีกเหรอครับ
อย่าบอกนะว่าเวลาเจอรี่ใช้เซรั่มแล้วเนี่ยนะก็ทาครีมกันแดดเลย
ก็ใช่ครับ
มันยังไม่ถูกวิธีเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเซรั่มเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เน้นการฟื้นฟูบำรุงและแก้ปัญหาผิวอย่างตรงจุดและด้วยความที่เซรั่มมีเนื้อบางเบาจึงทำให้เซรั่มซึมซาบลงไปในผิวได้อย่างล้ำลึกแถมยังไม่กีดกันการทำงานของครีมบำรุงผิวตัวอื่นๆอีกด้วย แต่กลับเพิ่มประสิทธิภาพในการนำพาสารบำรุงของผลิตภัณฑ์อื่นๆให้ซึมลึกลงไปสู่ผิวได้มากกว่าส่วนครีมบำรุงผิวเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของน้ำกับน้ำมันมีเนื้อสัมผัสข้นทำให้สามารถมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างดีจ้ะ
โอ้โหเข้าใจแล้วครับว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวจะทำหน้าที่แต่ละอย่างนี่เองครับ
ใช่แล้วจ้า
นี่ถ้าผมแวะมาหาพี่น้ำผึ้งบ่อยๆสงสัยผิวหน้าต้องชุ่มชื้นกระจ่างใสแน่นอนเลยครับ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะดูแลผิวของเราอย่างสม่ำเสมอยังไงก็ดูดี อืมอืม
มีกำลังใจแล้วฮะ
เชื่อเชื่อพี่ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า LeMiel